สวัสดีค่ะทุกคนมาทำแกงหน่อไม้ใส่หมูค่ะ ข้าวเบื่อพริก รสดีผงนัวแล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะทุกคนใส่ลงไปค่ะ เนื้อหมูของเราค่ะ หน่อไม้ต้ม แล้วก็ฟักทองค่ะทุกคน ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ต้มให้เดือดเลยนะทุกคน อันนี้มีบวบยอดชะอมอ่อนแล้วก็ผักหวานค่ะทุกคน เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะ ตอนนี้แกงหน่อไม้ของเราก็เดือดแล้วนะทุกคน ใส่บวบลงไปค่ะ กะให้บวบนิ่มนิดนึงนะทุกคน อันนี้คือแกงหน่อไม้ใส่หมูใส่น้ำใบย่านางนะทุกคน สีเข้มข้นไงใส่ยอดชะอมอ่อนแล้วก็ยอดผักหวานลงไปค่ะทุกคน นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน แกงผักหวานใส่หน่อไม้ใส่บวบ ใส่หมูค่ะทุกคน แกงหน่อไม้ใส่หมูของเราเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้แกงหน่อไม้ของเราก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน แกงหน่อไม้ใส่หมูค่ะ ใส่หมูใส่น้ำใบย่านางค่ะ ใส่บวบ ใส่ฟักทองนะทุกคน ใส่ข้าวเบื่อด้วยค่ะ เราจะมาตักใส่ชามเลยค่ะ สีสันน่าทานมากค่ะทุกคน มาทานข้าวกันค่ะ ยอดชะอมอ่อนค่ะทุกคน ขาวๆนี่เป็นข้าวเบื่อนะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ มาทานข้าวกันค่ะ